ยินดีต้อนรับสู่รายการ World History ทหารญี่ปุ่นคนสุดท้ายที่อาศัยในป่า สามสิบ ปี ไม่รู้ว่าสงครามจบไปแล้วหลายคนอาจรู้จักฮิโรโอะ โอโนดะ ทหารญี่ปุ่นที่ร่วมรบในสงครามโลกครั้งที่สองและหลบซ่อนตัวอยู่ในฟิลิปปินส์เป็นเวลานานกว่า สามสิบ ปี โดยเขาไม่เคยรู้ว่าว่าสงครามสิ้นสุดลงแล้วจนกระทั่งยอมมอบตัวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เขากลับไม่ใช่ทหารญี่ปุ่นคนสุดท้ายที่ยอมจำนนต่อสงคราม เพราะสิบเดือนหลังจากนั้นการพบนายทหารอีกคนหนึ่งที่มีชีวิตไม่ต่างจากฮิโรโอะเช่นกันนี่คือเรื่องราวของ Teruo Nakamura ชายที่เกิดในไต้หวันโดยเป็นสมาชิกของชนเผ่าพื้นเมืองที่เรียกว่าอามิต และเข้ากับการเกณฑ์ทหารในเดือนพฤศจิกายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ในหน่วยอาสาสมัครทากาซาโกะของกองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่นในอีกสิบเดือนต่อมา เขาถูกส่งตัวไปประจำการอยู่บนเกาะโมโรไทของอินโดนีเซีย ซึ่งในตอนนั้นเองกองกำลังอเมริกันและออสเตรเลียได้เข้าโจมตีเกาะแห่งนี้ ภายใต้ภารกิจที่ชื่อว่ายุทธการโมโรไท จนเกิดการต่อสู้กันอย่างดุเดือดระหว่างทั้งทหารญี่ปุ่นและฝ่ายสัมพันธมิตรมีทหารญี่ปุ่นจำนวนมากตัดสินใจยอมจำนน และอีกหลายคนเลือกที่จะหนีเข้าไปในป่าลึกของเกาะ เทรุโอเองก็เช่นกัน เขาหนีเข้าไปอยู่ในป่าลึกของเกาะพร้อมกับทหารญี่ปุ่นอีกหลายคน และพร้อมที่จะทำสงครามกองโจรตามที่ผู้บัญชาการสั่งในอีกไม่กี่เดือนต่อมา ทหารญี่ปุ่นจำนวนมากไม่อาจรอดชีวิตจากโรคภัยไข้เจ็บและความอดอยากได้ หลายคนต้องยอมจำนนและยอมถูกจับ แต่เทรุโอะยังคงอยู่กับทหารกลุ่มเล็กๆและตั้งใจปฏิบัติตามคำสั่งต่อไป โดยไม่เคยได้สื่อสารกับโลกภายนอกอีกเลยเมื่อไม่มีบันทึกเกี่ยวกับเทรุโอะทางกองทัพญี่ปุ่นจึงประกาศว่าเขาได้เสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ แต่อีกด้านหนึ่ง เทรุโอะใช้ชีวิตเอาตัวรอดอยู่กับทหารญี่ปุ่นหลายคนบนเกาะโมโรไทเป็นเวลานานถึง สิบสอง ปี เนื่องจากพวกเขาขาดการติดต่อกับผู้บังคับบัญชาไม่มีใครทราบว่าสงครามได้สิ้นสุดลงไปนานแล้ว ถึงแม้ว่าจะมีใบปลิวถูกโปรยทิ้งลงบนเกาะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า โดยการผูกเงื่อนบนเชือกเส้นหนึ่งผมอาศัยอยู่ที่นั่นอย่างสงบ เขากล่าวในภายหลัง แม้ว่าผมจะไม่มีใครคุยด้วย แต่สิ่งที่ฝังลึกอยู่ในใจของผมดูเหมือนจะเป็นความหวังอันริบหรี่ ความสุขเพียงอย่างเดียวของผมคือการที่ผมยังมีชีวิตอยู่มาจนถึงตอนนี้ การยังมีชีวิตอยู่ต่อไปคือเป้าหมายเดียวของผม และนั่นคือการใช้เวลาทั้งหมดของชีวิตผมไปแล้ว เฮรุโอะกล่าวสิ่งที่น่าสนใจก็คือ เฮรุโอะได้ติดต่อกับชาวท้องถิ่นที่ชื่อว่า ไบโคลี ซึ่งเขาได้รับสิ่งจำเป็นพื้นฐานและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ รวมถึงชาและกาแฟ แต่มันก็เป็นไปแค่ช่วงเวลาหนึ่งจนกระทั่งไบโคลีเสียชีวิตแต่ความตั้งใจของไบโคลีคือ เขาขอให้ลูกชายคอยช่วยดูแลเทรุโอต่อไป ซึ่งรายงานบางฉบับระบุว่า ลูกชายของไบโคลีได้แจ้งเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับการมีตัวตนอยู่ของเขา เนื่องจากเขากังวลเรื่องสุขภาพที่อ่อนแอลงเรื่อยๆ แต่บางรายงานก็ระบุว่า มีนักบินคนหนึ่งมองเห็นกระท่อมของเทรุโอในขณะที่บินผ่านเกาะ ไม่ว่าความจริงจะเป็นอย่างไร ในเดือนพฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ รัฐบาลอินโดนีเซียรับแจ้งว่าอาจมีทหารญี่ปุ่นอาศัยอยู่บนเกาะโมโรไทย พวกเขาได้ทำงานร่วมกับสถานทูตญี่ปุ่นและการค้นหาจึงได้เริ่มต้นขึ้นการค้นหาไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะทีมกู้ภัยจำเป็นต้องใช้วิธีโบกธงญี่ปุ่นพร้อมกับร้องเพลงชาติญี่ปุ่นเพื่อพยายามล่อเทรุโอให้ออกมาจากที่ซ่อน และมันก็ได้ผลในที่สุด เมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เทรุโอะ นากามูระ ในวัย ห้าสิบห้า ปีได้ปรากฏตัวขึ้น เขาไม่มีเสื้อผ้าและร่างกายดูอ่อนล้า แต่ก็มีสุขภาพที่ดีอย่างน่าประหลาดใจเทรุโอะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลในกรุงจาการ์ตา ซึ่งเขาได้กลับการตรวจสุขภาพอย่างละเอียดก่อนที่ทางการอินโดนีเซียจะส่งตัวเขากลับไต้หวันไปหาครอบครัวอีกครั้งเมื่อเทรุโอะกลับถึงบ้าน เขาพบว่าพ่อแม่ของตนเองได้จากไปแล้ว ส่วนลูกชายที่ยังแบเบาะตอนนี้ได้กลายเป็นคุณพ่อลูกสี่ไปแล้วเรียบร้อย ส่วนภรรยาของเขาที่คิดว่าเขาเสียชีวิตไปแล้วก็ได้แต่งงานใหม่อีกองค์ที่น่าสนใจก็คือ เงินบำนาญของเทรุโอะเมื่อเขาเกณฑ์ทหารในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ไต้หวันเคยเป็นอาณานิคมของจักรวรรดิญี่ปุ่น ต่อมาในช่วง สามสิบ ปีที่เขาอาศัยบนเกาะ ไต้หวันกลับกลายไปอยู่ภายใต้การปกครองของ แม้ว่าเทรุโอะจะต่อสู้เพื่อกองทัพญี่ปุ่น แต่รัฐบาลญี่ปุ่นไม่คิดว่าพวกเขาควรจะจ่ายเงินบำนาญให้กับเขา เนื่องจากในทางเทคนิคแล้ว เทรุโอะไม่ใช่พลเมืองญี่ปุ่นสิ่งนี้ทำให้เกิดความขุ่นเคืองในหมู่ประชาชนอย่างมาก เพราะเมื่อไม่กี่เดือนก่อนฮิโรโอะโอโนดะ ทหารญี่ปุ่นที่เพิ่งถูกพบตัวในฟิลิปปินส์ได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่ ในขณะที่รัฐบาลญี่ปุ่นแย้งว่าฮิโรโอะเป็นพลเมืองญี่ปุ่นเต็มตัวและมียศเป็นนายทหาร ในขณะที่เทรุโอะเป็นเพียงอาสาสมัคร ซึ่งในตอนแรกพวกเขาจ่ายเงินให้กับเทรุโอะเป็นจำนวน หกหมื่นแปดพัน เยน หรือเทียบเท่ากับเงินแค่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทในขณะนั้น กลับมาที่ไต้หวัน เทรุโอะรู้สึกตื่นเต้นกับผู้คนมากมายที่เขาได้พบ สามีใหม่ของภรรยาของเขาเต็มใจที่จะย้ายออกไปเพื่อปล่อยให้ทั้งคู่กลับมาคบกันอีกครั้ง แต่เทรุโอะเองไม่ต้องการสร้างความวุ่นวายในชีวิตใคร ดังนั้นเขาจึงอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ใกล้ๆและใช้เวลาร่วมกันกับครอบครัวของเขาอยู่บ่อยๆเป็นเวลาสี่ปีหลังจากที่เทรุโอะได้กลับมาใช้ชีวิตเหมือนคนปกติ เขาก็ได้พ่ายแพ้ต่อการต่อสู้ครั้งสุดท้ายในชีวิต จากการที่เป็นมะเร็งปอดและจากไปอย่างสงบในวันที่ สิบห้า มิถุนายน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เทรุโอะได้ทิ้งมรดกของชายผู้กล้าหาญและทหารผู้อุทิศตนเอาไว้เบื้องหลัง เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ